สวัสดีครับ เครื่องโรยขี้ไก่นะครับ อันนี้พร้อมส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ เตรียมส่งลูกค้า แล้วมาดูกันครับว่าเครื่องโรยขี้ไก่ ของซันนี่นี่คุ้มค่าคุ้มราคายังไง เนี่ยนะครับ ด้านข้าง เป็นโครงสร้างแข็งแรงทนทานครับ ขนาดตัวนี้จะเป็น 1.8 ตัน ความกว้าง 1.7 ความยาว 2.8 เมตรนะครับ มาดูด้านท้ายกัน ด้านท้ายจะเป็นใบพัดนะครับ ใบพัดปัดขี้ไก่ออกมาด้านท้ายอย่างเดียว ดูด้านบนกัน ด้านในจะเป็นเกลียวยาวนะครับ เกลียวยาวถึงท้ายเลย เป็นเกลียวใหญ่ด้วยนะครับ ไม่มีติดครับ ตัวนี้ก็คือเกลียวใหญ่จะไม่มีติดครับ เกลียวยาวถึงท้าย อันนี้ นี่มาดูด้านท้ายชัดๆครับ นี่ จะเป็นใบพัดด้านท้ายแล้วก็มี ฝาครอบนะครับ สามารถถอดออกได้ นี่โครงสร้างแข็งแรงทนทานครับ 1.8 ตันนะครับ ตัวนี้ นี่ด้านหน้าครับ โลโก้ซันนี่อย่างสวยเลยครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวนี้ราคา 16,500 บาท มีบริการจัดส่งถึงที่พร้อมเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ อันนี้อย่าลืมบอกกันใช้ได้ตั้งแต่รถ 36 แรงม้าขึ้นไปนะครับ